สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูน้ำแข็ง น้ำแข็งหยดย้อยนะคะ น้ำจะไหลลงมาจากบนภูเขาด้านบนนู้นค่ะ ซึ่งอากาศติดลบนะคะ น้ำที่มันหยดลงมาจากภูเขาด้านบนนู้นนะค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งหยดย้อย สวยงามเลยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เราจะมาเก็บภาพและบรรยากาศให้ดูแบบสั้นๆนะคะ ที่นี่ประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ อากาศหนาวเย็นติดลบเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำจะจับตัวแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งเป็นหยดย้อยลงมา สวยงามทีเดียวเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมแบบสั้นๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ